สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงเรื่องราวองค์ประกอบที่เกี่ยวกับกีฬามวยไทยกันบ้างนะครับ วันนี้ขอเปลี่ยนขอพักเรื่องวิเคราะห์มวย ผลมวยเมาส์มอยมวย ก็เว้นไว้สักคลิปหนึ่งนะ โดยคลิปในวันนี้นะครับจะว่าด้วยเรื่องของความรู้สึก ว่ามีอะไรบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะครับในวงการมวยไทยของเรา วันนี้เลยก็ต้องขอหยิบยกเอามาพูดถึงนะครับแบบที่ว่าต้องมีคลิปมีภาพประกอบ มีการวิเคราะห์ลำดับขั้นพัฒนาการของมันไปด้วย วันนี้จะขอพูดถึงเรื่องของกางเกงมวยไทยนะครับ ซึ่งคนที่จะเข้าใจ คงต้องดูมวยมาพอสมควรแล้วหลายปี โดยตามภาพปกคลิปในวันนี้เลยครับ กางเกงมวยไทย สิ่งเล็กๆ ที่เรียกว่าพับ ถ้าคุณดูมวยไทยมาแล้วนะครับ หลายปีดูจากช่องทีวีช่องต่างๆ ถ้าเอาแบบที่มีสปอนเซอร์เป็นน้ำมันเป็นเครื่องดื่ม เป็นปุ๋ยอะไรทำนองเนี้ย ที่รายการมวยนั้นๆนะครับจะมีกางเกงมวยแล้วก็ปะโลโก้เป็นสปอนเซอร์สิ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ให้นักมวยใส่ คุณน่าจะทราบนะครับว่าเออแม่งจริงว่ะ เห็นบ่อยว่ะเห็นทีว่ะ นั่นก็คือการที่นักมวยไทยของเราเนี่ยชอบพับกางเกงนะครับ ดูเหมือนว่ากางเกงเนี่ยมันกลายเป็นสิ่งเจ้าปัญหาไปเลยอ่ะ จะคอยสร้างปัญหาให้นักมวยเตะไม่ถนัด ทำให้นักมวยต้องมีการพับเอวกางเกงมวย พับขากางเกงมวย รวมไปถึงดึงเอวกางเกงแทบจะตลอดเวลา มันเป็นปัญหาที่การดีไซน์หรือว่าไม่ได้ใช้ของตัวเองที่ใส่ประจำก็ตามแต่นะ แต่ปัจจุบันเนี่ยผมมองว่ามันดีขึ้น คุณเชื่อไหมว่านักมวยไทยพับเอวพับขากางเกงเนี่ยมันแทบจะกลายเป็นสัญลักษณ์ภาพจำภาพหนึ่งที่เกี่ยวกับมวยไทยไปเลยในอดีตอะแล้วก็ในอดีตนะครับมีนักเดี่ยวไมโครโฟนอย่างพี่โน้ตอุดมเนี่ย ก็เคยเอาไปเล่าเป็นมุกอยู่มุกนึงในเดี่ยวครั้งเก่าๆนะ ผมจำไม่ได้แล้วครับว่าครั้งที่เท่าไหร่ แต่พี่โน้ตอุดมเนี่ยเล่นมุกว่านักมวยไทยเนี่ยทำไมต้องพับเอวพับขากางเกงตลอดเวลา เราเห็นเราอาจจะไม่รู้นะครับว่ามันคือปัญหานะนักมวยก็อาจจะไม่ได้สามารถพูดออกมาได้นะครับในยุคอดีต ว่ากางเกงแบบนี้มันไม่ค่อยเหมาะ ทำให้การชกเนี่ยมันดำเนินไปแบบมีช็อตดึงกางเกง พับขากางเกง พับไปเตะไปมีมากพอๆกันนะเตะทีนึงพับทีนึง ดึงทีนึง แล้วถ้าเกิดมันเป็นไปได้นะครับถ้ากางเกงมันดีอยู่แล้วเนี่ยมันไม่ต้องคอยถูกดึงมันก็ดีสินะ ผมก็คิดแบบนี้นะนักมวยก็อาจจะคิดแบบนี้เช่นกัน ซึ่งผมแยกออกมาเป็นแบบนี้เลยนะครับว่ามันจะมีกางเกงทรงมวยแบบที่ไม่ได้ถูกคิดค้นอย่างปราณีตเข้าใจในท่วงท่าการเตะ ว่าการถูกนำไปใช้งานเนี่ยถ้าออกแบบแบบนี้มันจะเกิดปัญหาอะไรบ้าง บวกกับผู้จัดมวยรายการนั้นๆนะครับใช้กางเกงแบบนี้มาตลอด แล้วก็มีไซส์ให้เลือกน้อยไปหน่อยนะครับเผลอๆจะ free size ทำให้นักมวยตัวเล็กตัวใหญ่ตัวผอมตัวสูงตัวเล็กอะไรอย่างเงี้ยต้องมาใช้แบบขนาดเดียวกันแล้วมันไม่สัมพันธ์กับรูปร่างของตัวเอง ใส่เข้าไปแล้วขากางเกงก็ยาวเอวก็หลวม ต้องมาคอยพับคอยดึง นี่คือรูปทรงที่ผมเห็นแล้วนะครับ มองแล้วว่ามันสร้างปัญหาให้กับนักมวยเป็นอย่างมาก คือตัวมันจะใหญ่ๆหน่อยนะครับ แล้วก็ขากางเกงจะยาว แล้วก็บริเวณขาด้านข้างกางเกงเนี่ย จะไม่มีการตัดแหวกหลบเอาไว้นะครับทำให้เวลาเตะทีนึงเนี่ยขามันก็จะไปรั้งตรงขากางเกงแบบนั้นนะ ซึ่งในยุคหลายสิบปีก่อนลงไปเนี่ยรายการมวยช่องต่างๆในไทยนะครับก็จะมีประเภทมีโลโก้สปอนเซอร์แปะที่ด้านหน้ากางเกง จะใช้ทรงกางเกงแบบนี้เยอะมาก ส่วนในยุคถัดมานะครับผู้ผลิตชุดกีฬาเช่นแฟร์เทคเป็นต้นเนี่ยแล้วก็ยี่ห้ออื่นๆด้วยเนี่ยก็มีการพัฒนารูปทรงนะครับแล้วก็อะไรต่างๆเนี่ยให้ดีขึ้นเยอะ ผมขอยกตัวอย่างทรงกางเกงที่สร้างปัญหาน้อยที่สุดนะครับหน้าตาจะประมาณนี้เอวกางเกงก็จะดูกระชับแน่นขึ้นแล้วก็ขากางเกงเนี่ยก็จะไม่ยาวเกินไปนะครับส่วนบริเวณข้างขากางเกงเนี่ยก็จะมีการตัดแหวกหลบไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นสามเหลี่ยมหรือว่าโค้งหลบเป็นตัวยูนะก็เห็นหลายยี่ห้อเลยนะครับซึ่งไอ้รูปทรงลักษณะแบบนี้นะครับนักมวยใส่แล้วจะไม่ค่อยมีปัญหาในการดึงเอวหรือว่าต้องมาคอยพับเอวพับขากางเกง แล้วที่สำคัญนะครับกางเกงดีๆมีให้ใส่แล้วเนี่ยแต่ถ้านักมวยไม่ได้ใส่ของตัวเองมันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรนะครับ ซึ่งในศึกมวยปัจจุบันเนี่ยผมมองเห็นละทั้งศึกวันนะฮะศึกวันเล็กวันใหญ่วันลุมพินีเนี่ยเขามีการเปิดกว้างนะครับเปิดให้ใช้อิสระนักมวยสามารถใช้กางเกงของตัวเองได้นะครับแต่อาจจะมีกฎนะครับว่าห้ามไปใช้ยี่ห้อหรือว่าโลโก้มวยศึกรายการอื่นที่เป็นคู่แข่งอ่ะก็คือห้ามใส่ประเภทพวกนี้ ที่เหลือเนี่ยนักมวยก็ใส่ได้เลยนะครับยี่ห้อไหนก็ได้ไซส์อะไรก็ได้รูปร่างแบบไหนก็ได้ตามที่ตัวเองถนัดตามที่ตัวเองซ้อมอยู่ใส่ตามรูปทรงตามความถนัดของตัวเองได้เนี่ยศึกวันเปิดกว้างนะ แล้วศึกมวยอื่นๆของไทยส่วนใหญ่ในตอนนี้เกือบทั้งหมดนะครับนักมวยก็ต้องใส่ตามที่ผู้จัดนั้นมีการกำหนดไว้ให้นะฮะเช่นมีโลโก้รายการแปะไว้ที่กางเกงหรือว่ามีสปอนเซอร์ต่างๆเนี่ยแปะไว้ที่กางเกง แต่ในปัจจุบันนะครับก็ถือว่าเขาเลือกใช้รูปทรงที่มีการพัฒนาแล้วนะก็เรียกได้ว่าเลือกตามเหมาะสมนะครับตามที่ผมยกตัวอย่างมา ส่วนรายการส่วนน้อยนะครับที่ยังคงทรงกางเกงมวยแบบโบราณอยู่อ่ะเตะไปก็ดึงไปพับไปอันนี้ก็ต้องพัฒนากันไปนะ ซึ่งไอ้เรื่องกางเกงมวยเนี่ยผมยอมรับความเปิดกว้างของศึกวันเลยนะ เลยกลายเป็นว่ากางเกงเนี่ยมันเป็นสีสันของมวยไปเลยอ่ะแล้วก็คือทำแบบอินเตอร์แบบต่างประเทศนะครับคือไม่ได้มุ่งเน้นบังคับให้นักมวยเนี่ย มาใส่กางเกงแปะโลโก้สปอนเซอร์ของศึกวันหรือด้านหน้ากางเกงมวยเนี่ยจะต้องมีโลโก้คำว่า ONE Championship ใหญ่ๆเอาไว้ ศึกวันไม่ได้กำหนดแบบนี้นะครับทำให้เขาเปิดกว้างมาก นักมวยจะมีคำมีสัญลักษณ์มีรูปอะไรต่างๆตามที่เป็นสัญลักษณ์ของตัวเองก็ได้ลงไปนะฮะ ส่วนกางเกงของนักมวยชาวต่างชาติเนี่ยผมยกตัวอย่างมา4คนแล้วกันนะครับว่าเขามีการดีไซน์ที่เข้าใจสรีระท่วงท่าการเตะนะครับแล้วก็พอเวลาเอาไปใช้เนี่ยมันไม่เกิดปัญหา นักมวยก็สามารถเลือกมาใช้ให้เหมาะกับตัวเองได้นะฮะมาดูคนแรกนะครับเคียมรันนามติเนี่ยจะเห็นได้ว่ากางเกงขายาวหน่อยนะครับแต่ว่าการที่ว่าด้านข้างขาเนี่ยมีการผ่าแหวกสามเหลี่ยมขึ้นมาสูงเลยนะครับก็เลยไม่เกิดปัญหาในการเตะฮิโรกิอากิโมโตะนะครับกางเกงค่อนข้างฟิตตูดฟิตขามากๆแต่ด้านข้างนะครับก็มีการผ่าขาขึ้นมาแหวกขึ้นมาเป็นคืบนะครับทำให้ไม่เกิดปัญหาในการเคลื่อนไหวหรือว่าการเตะสูง ทาเครุเซกาวะนะครับทรงกระดาษไหว้เจ้า4แผ่นแปะไว้รอบเอว ทำให้ไม่มีการลังใดๆเกิดขึ้นนะครับปลายทางไปโผล่อีกทีนึงก็ที่เอวกางเกงเลย ทุกมุมจะเป็นอิสระจากกัน ส่วนคนสุดท้ายนะครับอาราวดีลามาซานอฟเป็นคนผอมสูงยาวแต่ว่าเขาเลือกกางเกงขายาวนะครับด้านข้างขานี่ก็มีรอยผ่าเล็กน้อย แต่ทั้งนี้ก็เกิดจากความถนัดของตัวเขาเองแหละที่เขาเลือกแบบนี้นะครับซึ่งมันก็เคลื่อนที่เตะล่างเตะบนอะไรก็ไม่ได้ติดขัด ซึ่งตัวอย่างทั้งหมด4คนเนี่ยคุณจะเห็นได้ว่าเขาไม่ต้องมาคอยพับขากางเกงมาพับเอวมาคอยดึงเอวแต่อย่างใดนะฮะคือรูปทรงจะประหลาดขนาดไหนก็ตามนะครับแต่ว่าถูกออกแบบมาให้สอดคล้องกับท่วงท่าการนำไปใช้งานในกีฬามวยไทยและก็คิกบ็อกซิ่งมันเลยไม่เกิดปัญหา ทีนี้ถ้าเกิดถามว่ามีการใช้กางเกงทรงที่พัฒนาแบบนี้แล้วเนี่ยนักมวยยังทำการดึงทำการพับอยู่ไหมในศึกวันนะครับผมเห็นก็ยังมีอยู่แหละแต่ก็ถือว่าน้อยลงนะครับก็เรียกได้ว่าอาจจะมีความคุ้นชินแบบเดิมถนัดแบบเดิมแล้วมันติดก็เป็นไปตามความคุ้นชินของนักมวยคนนั้นๆนะฮะ เอาล่ะวันนี้ก็ว่าด้วยเรื่องของอุปกรณ์กางเกงนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่ามีการพัฒนาขึ้นมาให้ทันสมัย ก็ตามที่ผมทำคลิปสรุปให้พอเห็นอะไรได้ชัดขึ้น สิ่งที่ถูกแซวในอดีตนะครับเรื่องของนักมวยไทยต้องมาคอยเตะไปแล้วก็พับกางเกงถกกางเกงเตะทีนึงพับทีนึงเนี่ยแบบที่เรากันเห็นในอดีตเนี่ยเห็นแล้วมันน่าหงุดหงิดใจติดขัดใจเนี่ยในปัจจุบันมันก็น้อยลงไปเยอะ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ